สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ อยู่บ้านเบื่อกันหรือยังเอ่ย วันนี้ Kru Fah มีนิทานแสนสนุกจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ โดยนิทานที่ Kru Fah เลือกมาในวันนี้ก็คือเรื่องนี้ค่ะ ลูกหมีคันคะเยอจากบริษัทสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กแต่งโดยคุณไพโรจน์คงเกิด ดูจากชื่อเรื่องแล้ว ดูจากรูปภาพแล้ว เด็กๆคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกหมีกันแน่คะ ทำไมเนื้อตัวถึงเป็นรอยขีดข่วนแบบนี้เต็มไปหมดเลย Kru Fah ว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเย็นแล้วเหนื่อยมาทั้งวัน ลูกสัตว์พากันชำระร่างกาย ลิงน้อยอาบน้ำสู้ๆ ขัดขัดถูถูว้าวเย็นสบาย กระต่ายอาบน้ำซ่าซ่าฟอกสบู่ถูทา ว้าวเย็นสบาย จิ้งจอกดำน้ำมิดหัวฟอกสบู่ถูตัว ว้าวเย็นสบาย แม่น้อยอาบน้ำในอ่างชำระสะล้าง ว้าวเย็นสบาย สิงโตไม่ยอมน้อยหน้าอาบน้ำสู้ซ่า ว้าวเย็นสบาย ทุกตัวสะอาดสดชื่นต่างยิ้มระรื่นเย็นใจเย็นกาย ดึกแล้วลูกสัตว์เข้านอน นอนหลับพักผ่อนหลับสบายสบาย หลังจากที่ทุกตัวอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกตัวก็ต่างพากันเข้านอน นอนอย่างสบายใจเลย ลูกสัตว์ทุกตัวฝันดี แต่นั่นลูกหมีนอนกระสับกระส่าย เอ๊ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า ลูกสัตว์ทุกตัวกำลังหลับฝันดีเลยค่ะ แต่มีลูกหมีนอนกระสับกระส่ายเกิดอะไรขึ้นกับลูกหมีก็ไม่รู้ ยุกยิกยุกยิกยุกยิกดิ้นกระดุกกระดิกเกาขาขวาซ้าย คันยุบคันยิบไปทั่วคันก้นคันตัว คันทั่วร่างกาย อยู่ดีๆก็คัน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 ขึ้นมาทั้งตัวเลยค่ะ แล้วก็เกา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 จนเป็นแผลเต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยเช้าแล้วทุกตัวตื่นนอนได้หลับพักผ่อนสบายสบาย ตื่นมาอารมณ์ดีดียกเว้นลูกหมียังง่วงไม่หาย พอตอนเช้านะคะ ทุกตัวตื่นนอนได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่สบายมากเลย แต่มีลูกหมียังไม่อยากตื่นเลย รู้สึกง่วงอยู่เลย งัวเงียงัวเงียตื่นมาเนื้อตัวแขนขาเป็นผื่นเป็นลาย เพื่อนเพื่อนแปลกใจแปลกใจพากันถามไถ่ชุลมุนวุ่นวาย ตอนลูกหมีตื่นมา เพื่อนๆก็สังเกตเห็นรอยที่อยู่ตามตัวของลูกหมีอะค่ะ เป็นรอยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆก็พากันตกใจและถามไถ่ใหญ่เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับลูกหมี เมื่อวานฉันไม่ยอมอาบน้ำ ลูกหมีตอบคำก้มหน้าเอียงอาย เชื้อโรคเลยไต่ยุบยับนอนแทบไม่หลับมัวเกาวุ่นวาย ลูกหมีก็เลยบอกเพื่อนอย่างเขินๆค่ะว่า เอ๊ะเป็นเพราะว่าฉันยังไม่ยอมอาบน้ำเมื่อวาน เชื้อโรคก็เลยเต็มตัวฉันไปหมดเลย ทั้งคืนฉันไม่ได้นอนเลยเพราะฉันต้องเกาเกาเกาเพราะมันคันมากๆ เกาจนเป็นผื่นเต็มตัว แขนขาหูหัวเป็นทั่วร่างกายดูสิคะเด็กๆ เกาจนเป็นแผลเป็นหมดเลยค่ะ เย็นนี้ลูกสัตว์อาบน้ำ น้ำใสเย็นฉ่ำอาบสบายสบาย ดูซีลูกหมีก็มากระโดดตีลังกาจนน้ำกระจาย อาบน้ำฟอกสบู่ถูหน้าถูแขนถูขาข้างขวาข้างซ้าย เย็นนี้ลูกสัตว์รวมตัวกันอาบน้ำเหมือนเดิม แต่มีสัตว์มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือ ลูกหมีตัวน้อยนั่นเอง ไม่เอาแล้วไม่ยอมคันแบบเมื่อคืนแล้ววันนี้ก็เลยต้องมาอาบน้ำ เสร็จแล้วเช็ดตัวให้แห้งหวีผมประแป้งเย็นสบายสบาย แต่งตัวเข้านอนคืนนี้ลูกหมีฝันดี หลับสบายสบายหลังจากอาบน้ำแล้วนะคะ ลูกหมีก็เช็ดตัวให้แห้งปะแป้งให้หอมนะคะ แล้วก็เข้านอน แต่คืนนี้ไม่เหมือนคืนก่อนแล้ว เพราะคืนนี้ลูกหมีอาบน้ำทำให้ลูกหมีคันเหมือนเดิมไหมคะ ไม่คันแล้ว เด็กๆที่ดู Kru Fah อยู่ตอนนี้มีใครยังไม่อาบน้ำบ้างหรือเปล่าคะ นิทานแสนสนุกในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ก่อนจากกัน Kru Fah ก็อยากจะฝากให้เด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ และเด็กคนไหนที่อยากฟังนิทานเรื่องอะไรหรือสนใจเรื่องอะไรเป็นพิเศษ เด็กๆสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และ Kru Fah จะนำมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย